จะเสร็จแล้วนะ ใช่ถูกแล้วนะคะ
โลกนี้ไม่สมประกอบเพราะบางคนชอบเอาแต่ไปโยนคนไม่ได้
ผลิตแหล่งวัฒนธรรม คุ้มค่าเงินทองเป็นกอบเป็นกำ ดูสิ่งสูงล้ำโบราณโบราณ เศรษฐกิจเบิกบาน ปีการท่องเที่ยวไทย แหลมทองของไทยมี